ครับสวัสดีครับพี่น้องครับอ้อมไรก็มีคนมาเบิบอ้อมทําไปเถอะมีอยู่เ FC อีอมมีเยอะแยะอทำไมถึงสตูดนี่ครับภายงามออกเพียเลยแม่นบอปาม อ้อมบอกว่าเพียนี่ภาษาอะไรเอี่ยมเพียภาษากลวยดี่วันนี้ระหว่งงางรอทีมงาน NBT มาถ่ายทำรายการนะคะสวัสดีค่ะอันนี้ก็อยู่กับพ่อใหญ่เมาส์นะคะช่องครับ,รบสวัสดีครับช่องอะไรนะพลายหนุ่มเศษครับพลายหนุ่มเศษนะคะอันนี้ก็เป็นช้างพี่ไว้กำลังจะเอาช้างลงนะคะช้างชื่อพลายงามครับพลายงาม,างามน้องใหม่นะครับ มองน้องใหม่ในวงการแ <c oughs> ต่หมอฟังอ้อมดีกว่าเสียงมน่ห์กว่าใช่เสียงเสียงสาวๆเอฟซี FC ก็ชอบฟังเ<อ>สียงคนเท่าๆเก๋ๆเขาไม่ชอบฟัง <c oughs> ว่าเขาจะลงรถง่ายไหมครับนี่เพราะว่า<อ>น่าจะเป็นครั้งที่สองที่ขึ้นรถคันนี้เนาะอตอนเอามาครั้งแรกก็ ลำบากครับเมื่อกี้ก็ขึ้นแล้วก็ยังไม่ชินนะครับก็ดิน้นก็มาจากไหนคะตาช้างอ๋อก็มาจากสวนนี่แหละครับมาจากพอดีมาพักอยู่ที่โครงการเรานี่แหละโครงการคชนาจักรของเรานี่แหละช่วยอันนี้พี่ไม้จริงจริงไม่ได้จะถ่ายนะสวัสดีค่ะจริงจก็ไม่ได้จะถ่ายนะคะเนื่องจากว่าตะกล้องคนเราตะกล้องบอกว่าไม่ไ้เกเล้องตัวเลกกล้องดาวโกโก้มานะคะ ใี่ไหมบอกทายเลยช่างชอบดูช้างลงรถนะคะช้างไม่ได้เป็นอะไรค่ะวันนี้จะพาช้างไปรับนักท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นทีมงานรายการจาก n b ็นะคะก็เนื่องจากว่าช้างขายงามที่สอบถามมานะคะก็คือช้างขายงามเนี่ยไม่เคยขึ้นรถก็เลยลองให้ขึ้นปามปามถอนนี่ก่อนปาม ้ำช,ะะช่วงนี้น้ำชีลึกอยู่ใช่ไหมลึกอยู่นะคือเพาฝนตก,กทุกอวันก็เพิ่งฝนตกเยอะค่ะตาปีนี้ปีนี้น้ำมีตลอดปีที่แล้วแห้งเกือบหมดมปีนี้น่าจะ<ม>เกี่ยวกับเขื่อนของเรานะเนาะอาวบรรยายให้เอฟซีฟังต่อไปเลยออนนี้ก็ถอดตออขาหน้าก่อนแล้วก็พี่ไม้ก็ขึ้นคอนะคะเดี๋ยวก็ ก็จะดิ้นดินหน่อยนะครับเขายังไม่ค่อยไม่เคยชินสักเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อก่อนเขาอยู่ไกลเนาะมาจากภูเก็ตครับนุ่มใต้นุ่มอีสานไปอยู่ใต้ตอนนี้กลับมาอยู่อีสานเหมือนเดิมแล้วครับอ้าวพ่อพลายค่อยๆถอดถอดคอหรือยงปั๊มอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง สองข้างครับเพราะว่าเขายังไม่ยังไม่ชินเลยมาอีกแล้วหนึ่งเชือกเส็มสั้นหรือขวัญเมืองเนาะนันน่นเนาะก็จะดิ้นดินหน่อยนะครับดิ้นหน่อย อ้าวกลับตัวง่ายมากครับโอ้สุดยอดครับอ้าวครับมาลุ้นกันนะครับว่าการลงเี่มจะยังไงออโอเคครับไม่มีปัญหาครับห้ามกระโดดลงนะเว้ยโอ้เก่งมากครับ โอ้สุดยอดครับโอ้โอ้ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับวัสดีครับเียง ทองปลายหนุ่มเสกด้วยครับเซมสั้นหรือขวัญเมืองทองงินด้วยทองเงินด้วย่าครับาสอยะปล่อยบีกันเอาเบอนสวงกนะอีบต้องซอยเยอะบีกะ ขี้กี่แสงเดาเลยปูนปั๊บแสงเดาเลยหัวหน้าเมฆไปใส่ะหัวหน้าเมฆวะเมฆไปเมือฮะสมือบบเห็นพานเฮียเอาเลยสมือนี่ไงเราดิแต่เกาเราแม่เอายี่สิบตลอดเลย ส้ม,มือเซยเลย,ยวากังไงครับเท่าเงา้าเฮง้าวส้มซื้อครับนี่ครับน่าเนบอยเหง้าอีหลีครับนี่มีเหงากับสันสันไปอยู่ไซบูซุ้ม,มทางใดนี่ออสันกัาปลาแล้วอ,อ,อันนี้ก็ออน้องตุ๊กแมนบอลนี่อันนี้ก็ลูกของพลายหนุ่มเสกนะครับนี่ลูกสาวพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับน่าจะเป็นมีลูกจักษตัวเลยอทาเง้า มีลูกสองแล้วนะครับน้องตุ๊กเนี่ยลูกสาวพ่อพรายหนุ่มเสกนะครับนี่หุ่นดีกันครับ่นดีคือคนเลี้ยง่นดีคือคนเลี้ยงอันนี้ดีจนเป็นตาสังครับเบิงเบิงพี่น้องดีจนเป็นตาสังดีแห้งสูงยาวเขาดีแต่ไม่ตีเขา่านี่น้องตุ๊กนะครับลูกสาวพ่อพลายหนุ่มเสกกับแม่ตัก๊กนี่แม่ตัก๊ก ม่ตักนม่มีลูกอีกบอ๋อเลิกกับหนุ่มเสกมาไม่มีลูกเลยเมฆคือเสยแต่ว่าจาเอาอะไรบอนน่โอ้คือยิงแต่ว่าวเดี๋ยวนี้ว่าถามบอยอยากปากเลยว่เป็นมะร้างอีกตั้งหากปฏิโทปฏิโทูนี่ครับอันนี้ก็เมียหนุ่มเสกนะครับนี่ น้องตักแม่น้องตุกเจ้าของชื่อไอเมฆเนื้อเออเออคักใช่ว่เน้นี่แม่กับลูกนะครับนี่นะครับน้องตุ๊กเห็น เห็นผู้บ่าวรูปร่อโอ้เดินมาเลยครับมาหาเลยนะครับสุดยอดครับวันนี้นะครับก็จะมาถ่ายทําเกี่ยวกับรายการอะไรเมื่อกี้เขาบอกอยู่แต่จำไม่ได้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามนะครับให้กําลังใจช่องช้างทุกช้างทุกช่องนะครับสําหรับวันนี้สําหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ อุอ้ยขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันไหมดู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 เอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกแย่งกันนะครับดูกันก่อนดูกันก่อนนะครับอู้ดีใจดีใจนี่ครับช้างจีบกันครับพี่น้องสร้างจีบกันฮี่โอเคแล้ว ครับสำหรับ,บคลิปนี้นะครับก็ขอ,อยุตติบายแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ